สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอดใจไม่อยู่จริงๆอ่ะต้องเปิดหลังคาก่อนเลย กับเจ้าคันนี้ครับ The All New AMG GTC Roadster ครับ และเจ้าคันนี้นะครับเป็น second generation ของ AMG ที่แท้จริงนะครับ AMG GT Facelift ครับ จุดเด่นของรถ AMG นะครับก็คือเครื่องยนต์ของเขาเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงกันเลยครับ คันนี้แปลกมากเลยนะครับที่เปิดฝากระโปรงอยู่ด้านนี้ นี่เลยครับ ด้านใต้ฝากระโปรงนะครับ คือเครื่องยนต์ 4 ลิตร V8 Twin Turbo ครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 557 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 680 นิวตันเมตรนะครับ ในเจ้าคันนี้ครับ คือ AMG GTC Roadster นะครับ สามารถทำ0ถึง 100 ได้ภายใน 3.7 วิเท่านั้น และสามารถวิ่งต่อได้ไปถึง 316 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และที่เป็นไฮไลท์ของ AMG เลยนะครับ ทุกคันเนี่ยเครื่องยนต์นะครับจะได้ผลิตที่โรงงาน Affalterbach ของเขาเลยทำด้วยมือ one man one engine นะครับก็คือคนทำเครื่องยนต์ 1 คนกับเครื่องยนต์ 1 เครื่องนะครับ อย่างเช่นคันนี้ครับ เครื่องยนต์นี่ผลิตโดย Mr. f i l e t Sadak นะครับ โลโก้ด้านหน้านี่ใหญ่มาก และในโลโก้ก็ยังมีฟีเจอร์ซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งคือ Adaptive Cruise Control ครับ ก็เป็น Cruise Control ที่สามารถจับรถคันข้างหน้าได้แล้ว แล้วก็เราก็สามารถปรับได้ว่าจะใกล้คันด้านหน้า หรือว่าไกลจากคันด้านหน้าครับ และคันนี้นะครับก็มาพร้อมกับ parking sensor พร้อมกับกล้องรอบคันเลยนะครับ เป็นกล้อง 360 องศาเลยครับ รวมไปถึงนะครับไฟหน้าที่เขาเลือกใช้นี่เป็นไฟหน้าตัวใหม่นะครับ ถ้าเป็นตัว pre facelift จะเป็นไฟหน้าเส้นเดียวนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ที่เขา facelift ในปี 2018 นะครับ ได้เปลี่ยนไฟหน้าเป็นแฉกแบบนี้ครับ ลงมาต่อด้านล่างนะครับ จะเห็นช่องลมที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ และด้านในก็จะเห็น intercooler นะครับ มีทั้ง 2 ด้านเลยสำหรับเครื่องยนต์ 4 ลิตร V8 นะครับที่ใช้ลมเยอะมากในการทำให้เครื่องยนต์เย็นลงนะครับ ล้อของเจ้าคันนี้นะครับเป็นดีไซน์เอกลักษณ์ของ AMG เลยเนาะด้านหน้าจะเป็นล้อขอบ 19 และด้านหลังจะเป็นล้อขอบ 20 ซึ่งให้ stability ของรถ sport car ได้อย่างแท้จริงเลยครับ เหตุผลที่ด้านหน้าเล็กกว่านะครับก็เพราะว่าคันนี้เป็นรถขับล้อหลังเนาะและต้องการ traction ด้านหลังที่มากกว่า ด้านหน้าจะเป็นยางแบบ 265 35 R19 ครับและด้านหลังนะครับเป็นยางแบบ 305 30 R20 ครับซึ่งเป็นล้อที่ใหญ่กว่า แล้วก็มี track pad ที่เยอะขึ้นนะครับเวลาขับกำลังลงล้อหลังอย่างเดียวเขาต้องการ traction ที่มากขึ้นเนาะเขาก็เลยใส่ยางที่ใหญ่ขึ้นมาให้คันนี้ใช้เป็นยาง Michelin Pilot Sport 4S นะครับซึ่งเป็นยางรุ่นท็อปๆแล้วสำหรับรถที่ขับบนถนนนะครับรวมไปถึงนะครับเบรกคันนี้มีขนาดที่ใหญ่มากเลยนะครับพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกที่เป็นสีแดงครับทำมาได้ดูสวยมาก หรือว่าเราสามารถ step up ได้นะครับเป็นเบรกคาร์บอนเซรามิกและจะเปลี่ยนคาลิเปอร์เป็นสีเหลือง เพื่อทำให้รถดูสวยขึ้นมากเลยครับแล้วก็เบรกได้ดีขึ้นนะเวลาเราไป track day อะไรอย่างนี้ครับพร้อมกับอีก design cue ของ AMG GT เลยนะครับก็คือด้านข้างที่เขาใส่โลโก้ V8 Bi-Turbo นะครับพร้อมกับช่องลมให้มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็เพิ่ม design cue มาให้กับ AMG GT ครับ ไฟนี่เขาออกแบบมาได้สวยมากนะครับ เป็นไฟที่ยาวเป็น rectangle นะครับ พร้อมกับไฟวิ่งตรงกลางนี่นะครับ ซึ่งเข้ากับดีไซน์ของรถได้อย่างดีเลยนะครับ รวมไปถึงด้านหลังนี้ครับ ก็มีช่องลมนี้เขาได้ปล่อยอากาศร้อนออกมาจากภายใต้รถนะครับ เพื่อดึงอากาศด้านล่างเนาะที่เป็นอากาศ turbulence ขึ้นมาด้านบนแล้วก็ออกตรงด้านหลังเลยครับ รวมไปถึงด้านล่างครับ มีเป็นท่อ AMG Trim Exhaust นะครับ มีท่อ4ท่อเลยเนาะทำมาได้สวยมาก ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือปีกที่เป็น electronically enabled wing นะครับ เวลาเราขับเกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปีกจะ deploy ออกมาเอง หรือว่าเราต้องการเท่เนาะเราขับไปบนถนนนี้ต้องการให้ปีกออกมา แล้วก็สามารถกดบนคอนโซลได้อย่างง่ายดายเลยครับ ภายในของ The New AMG GT C Roadster นะครับเขาได้เลือกใช้วัสดุ Nappa Leather ทุกที่เลยนะครับ สีที่เขาเลือกใช้นะครับเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าทำให้รถดูสว่างขึ้นมาเลยนะครับ รวมไปถึงนะครับ คันนี้ได้มี optional extra นะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นี่นะครับ โอ้ ตรงนี้นี่ผมบอกเลยว่าทำมาได้สวยมาก ตรงกลางนี่จะเป็นโลโก้ AMG นะครับ ซึ่งบอกว่าคันนี้เป็น AMG อย่างแท้จริงและทำจาก Asphalt Black ครับ เบาะของเจ้าคันนี้นะครับเป็นเบาะ AMG Sport Seat นะครับ ซึ่งทำมาคล้ายๆ Bucket Seat เนาะแต่ว่ายังคงความ comfortable แล้วก็ขับไปทางไกลได้อยู่ครับ เบาะนี่เป็นหนัง Nappa Leather นะที่เป็นสีน้ำตาลแล้วก็มาพร้อมกับ Diamond Stitching นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าสวยมาก แล้วก็มีระบบอุ่นให้ด้วยนะครับ เวลาเราอยู่ในอากาศหนาวหรืออะไรอย่างนี้ครับ มาดูที่ด้านหน้าของคนขับกันเลยครับ เป็นพวงมาลัย signature ของ AMG เลยนะครับ มาพร้อมกับการปรับโหมดนะครับบนพวงมาลัยได้เลย เราสามารถ Quick Switch ได้เลยนะครับ จาก button ด้านขวานี่ รวมไปถึงด้านซ้ายนี่เราก็สามารถ toggle ได้นะครับ ว่าจะปรับพวกเกียร์อะไรอย่างนี้ หรือว่าจะปรับปีกให้ปีกขึ้น แล้วก็รวมไปถึงท่อนะครับ สามารถกด Quick Switch ได้จากตรงนี้เลย ไม่ต้องขยับมาตรงกลางนี่นะครับ ด้านหน้าครับเป็น Digital Cockpit นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าดีไซน์มาได้สวยมาก เป็นดีไซน์ Super Sport ตัวใหม่ของ Mercedes AMG นะครับ มาพร้อมกับใน AMG ทุกๆ รุ่นเลยครับ และตรงกลางนะครับเป็นระบบ Mercedes-Benz Infotainment นะครับซึ่งทำมาได้ใช้งานได้ง่ายนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ MBUX ตัวล่าสุดของ Mercedes ที่มีในรุ่น A-Class และก็ S-Class ตัวใหม่ครับ ลงมาด้านล่างครับ จะเห็นได้ว่าเป็นทรง V8 นะครับนี้เขาทำมาได้สวยมาก ถ้าเป็นตัว Pre Facelift นะครับจะเป็นปุ่มปกติ Analog แต่ว่าคันนี้นะครับได้เป็นตัว Facelift แล้ว แล้วเขาได้เปลี่ยนปุ่มเป็นดิจิตอลนะครับ กดลงไปนี่มันจะเป็นจอ แล้วก็เปลี่ยนตามที่เราเลือกนะครับ รวมไปถึงนะครับ ใครที่ชินกับ Mercedes-Benz จะรู้ว่าเวลาเราขับเนาะจะเปลี่ยนเกียร์จะเกียร์อยู่ด้านขวานี่ แต่ว่าใน Mercedes AMG เขาอยากทำให้แตกต่างจาก Mercedes-Benz รุ่นปกติเนาะเขาเลยได้ขยับเกียร์ lever มาอยู่ตรงนี้เลยครับ เป็นเกียร์ 7G Speed Shift AMG ครับ ซึ่งทำมาเพื่อ AMG GT โดยเฉพาะเลย รุ่นใหม่ๆจะเป็นเกียร์ 9G Tronic แล้วนะครับ แต่ว่าคันนี้ยังคงความเป็นเครื่องที่มีแรงม้าเยอะอยู่ เขาเลยยังต้องใช้เกียร์ลูกเดิมอยู่ ซึ่งสามารถ cope ได้กับกำลังเครื่องยนต์ที่มีมากมายครับ AMG GT นะครับมีรุ่นย่อยมากถึง 11 รุ่นเลยนะครับ 10 รุ่นเป็นรถ Legal และอีก 1 รุ่นเป็น GT3 เอาไว้แข่งเท่านั้นครับ รวมๆมานะครับ The New AMG GT นี่มาพร้อมครบทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ดีไซน์ที่เขาให้มานี่สวยมากๆ แล้วก็ performance ที่เขาให้มานี่จัดเต็มสุดๆ ไปเลยครับ ตอนนี้ในประเทศไทยมี Mercedes-Benz AMG GT จำหน่ายอยู่ 2 รุ่นนะครับ AMG GTC Roadster คันนี้หรือว่า AMG GTR ตัวท็อปเลยนะครับ ราคาค่าตัวของ The New Mercedes AMG GTC Roadster นะครับอยู่ที่ 16.8 ล้านบาทเท่านั้นเองครับ ใครที่สนใจ Mercedes-AMG GTC Roadster นะครับ หรือว่า Mercedes-Benz รุ่นใดๆก็ตาม สามารถไปชมได้ที่ผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Mercedes-Benz ทั่วประเทศเลยครับสำหรับวันนี้เอิร์ธต้องฝากกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับวันนี้ สวัสดีครับ